สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมบรรยากาศของตลาดนัดอำเภอวังหินนะขออภัยตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งที่นี่เขาจะมีตลาดนัดทุกเช้าวันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันครับ ซึ่งเป็นตลาดที่ ถือว่าคึกคักทีเดียวนะครับพลุกพล่านนะครับคนเยอะมากๆนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของตลาดนัด บ้านดวนใหญ่อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้คนหลายแห่งนะครับพี่น้องครับเอ้ายางเขามากกับว่าพ่อเพิ่นขายกระเทียมเลยครับพี่น้องครับเอากระเทียมโลละจักบาทพ่อใหญ่
โลละ120ครับ
โอ้โลละ120กระเทียมศรีสะเกษเขาเลยบ่ครับเนี่ย
ศรีสะเกษของดวนใหญ่เลย
ศรีสะเกษดวนใหญ่เลยโลละ120 บาทเนาะครับเนาะ
ครับตัวนี้120ตัวนี้80ครับ
โอ้ตอนนี้มันหัวหน่อยก่อนบ่ครับ
ตัวนี้หัวหน่อย
หัวหน่อย80นะครับอันใหญ่120อ่ะขอบคุณครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศของตลาดนัดกันต่อนะครับพี่น้องครับ
มาให้โลด
ปลาสดนะครับพี่น้องครับ โอ้บรรยากาศนี่คึกคักแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งครับพี่น้องครับ โอ้ ปลาเข็งเป็นตะแสบแห้งครับพี่น้องครับ โอ้ถือว่าเป็นตลาดนัดที่คึกคักนะครับพี่น้องครับซึ่งผมนี่บ่เคยมาจักเทื่อเลยนะครับพี่น้องครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มาเที่ยว ตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ เป็นตลาดนัดที่คึกคักมากๆเลยครับพี่น้องครับโอ้นี่ปลาก็สดๆเลยพี่น้อง โอ้สดๆเลยครับพี่น้องครับครบกับนี่ครับ โอ้เป็นตลาดนัดที่คึกคักอีหลีครับพี่น้องครับเพิ่งครับ ขายปลาครับ ปลาสลิดก็มีครับพี่น้องครับ โอ้เป็นตลาดนัดที่คึกคักแห้งครับพี่น้องครับ น่าสนใจมากๆนะครับพี่น้อง ซึ่งตลาดนัดของบ้านดวนใหญ่นะครับพี่น้องครับเพิ่นกสิมีทุก วันอาทิตย์นะครับพี่น้องครับ โอ้ปลาตองครับพี่น้อง ปลาตองครับพี่น้องครับตัวนี้ปลาคอใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ งามๆเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านย่างส้มทั้งคุณกันต่อนะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับนี่คือบรรยากาศของตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้คึกคักหลายครับพี่น้องครับ เดี๋ยวให้ส้มบรรยากาศไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องครับ ตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ โอ้นี่เป็นอาหารบ้านเฮ้านะครับพี่น้องครับอาหารศรีสะเกษบ้านเฮ้านะครับ โอ้ผมบ่เชื่อ <coughs> ผมบ่คิดว่าตลาดนัดบ้านดวนใหญ่สิคึกคักปานนี้นะครับเคยได้ยินแต่ว่า ผมก็บ่เคยมาย่างจักเทื่อนะครับพี่น้องครับ เป็นครั้งแรกที่ได้มาย่างก็โอ้โหรู้สึกว่าคึกคักหลายครับพี่น้องครับ คึกคักแห้งครับพี่น้องครับเบิ่งครับ โอ้บรรยากาศนี่ คึกคักกว่าบางอำเภออีกเด้อครับพี่น้องครับนี่ขนาดเป็นของหมู่บ้านนะครับ ตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ แถวๆนี่เพิ่นปลูกหอมนี่หอมแดงกันโอ้นี่5 โล 100นะครับพี่น้องครับ คือแค่โลละ20 บาทเท่านั้นนะครับ5 โล 100นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้3 โล 100นะครับหัวใหญ่ครับพี่น้องครับ คือคักหลายครับพี่น้องครับ นี่แหละครับพี่น้องครับเป็นบรรยากาศของตลาดนัด อำเภอตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศนี่คึกคักแห้งครับพี่น้องครับ กระเทียม กระเทียมก็โลละ100 บาทนะครับ100 บาทกระเทียม100 บาท ผู้เฒ่าเพิ่นก็หอบลูกจูงหลานมาย่างเที่ยวตลาดครับพี่น้องครับ มื้อนี้พาทุกท่านมาเที่ยวตลาดนัดเด้อครับยามมื้อเช้าตลาดนัดของบ้านดวนใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ย ลืมอยู่เลย ตลาดนัดบ้านดวนใหญ่ อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษ โอ้เป็นตลาดนัดที่คึกคักแห้งครับพี่น้องครับ ตลาดนัดบ้านดวนใหญ่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษครับ โอ้ คนครับโอ้คนนี่มายางกันแบบโอ้โหคึกคักจริงๆนะครับสุดยอดเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศของตลาดนัดครับ